กะละมังกะไลมองลง
สวัสดีครับ คนเลาะฮิมครับ
อันนั้นหลดยันไปเลยเฮ้ยบัดนี้
มื้อนี้มาเอาปลาครับ มาเอาปลาอยู่ในสาเนาะ เอาไปทำบุญครับ เอาไปเฮ็ดบุญ มื้อนี้สิมีต้นเงินจากทางบ้านนาทมเนาะ มาทอดถวายที่วัดบ้านท่าพันฮูงครับ ก็เลยว่าสิเอาปลาไปปันพี่ปันน้องกิน เพิ่นสิมาทอดต้นเงินกันมาหลายคนอยู่ได้พี่น้องเอ้ย 50-60 คนพอได้ มาก็มาเอาปลาในสาครับ ในสาของอุ้ย ของอุ้ยป๋องเนาะ เอาปลาบึกได้พี่น้องเอ้ย เอาปลาบึก มองที่ใส่มองครับ ใส่มองกางเอา มองนี่ก็มองตาใหญ่เติบอยู่เด้
จักเส้น จักเส้นบอกเขาเจ้าได้ไหมเฮ้ย
มอง 16 เซนพู้นเด้ มอง 16 เซน 50 ตาครับพี่น้อง เอาโตใหญ่มื้อนี้เอาปลาบึก เพิ่นว่าเอาจักสองโตครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังกางมองอยู่ตอนนี้
โอ้โห เป็นแม่
เป็นดอกหุ้งขึ้นเลยค่ะ บ่เป็นหมาก มันเป็น
ผู้หนึ่งก็ขี่กระบะปูน ผู้หนึ่งก็ใส่แกลลอนเนาะ นั่งแกลลอนเป็นผู้ดึง
มัดใส่รถ
กะสินั่นไปครับ ตีกางไปเรื่อยๆ ครับ
ปลามอมอไปแล้วลังทางไอ้
กางสิแล้วแหละครับ แต่ว่าปลาก็ถืกมองแล้วครับ โอ้ ที่ตัวใหญ่เติบได้พี่น้องเอ้ย ปลาถืกแล้วครับพี่น้อง เบิ่งดูปลาหยัง
แม่ลูกพี่เอานะแม่ เอานะแม่ เอาลูกพี่ไทยแม่ลูกพี่
โอ้ย ลงอะนะ ลงอะนะ
ลงหะนะ ร้อยเอาหะนะ
นั่นแหล้ว
ตามบ่
พอดี
อันนี้สั่น
บ่เหลือ บ่เหลือ ปล่อยก่อนเฮ้ย ปล่อย ปล่อยให้มัน ให้หมอดามาฮอดก่อน
พี่ดาตัวนี้ พี่ดา บุญวะวะอยู่พี่ดาตัวนี้ก็ได้
ตัวนี้เนี่ยถือไกลห้องนี่ ลงไป
โอ้
เอ้ย
กู้มาเลย กู้มาเลย
กู้มาเลย
มาถืกอยู่พี่อีกตัวหนึ่งพี่
พี่ตัวนี้ใกล้ๆ นี่
พี่ พี่ พี่ตัวหนึ่ง
วุ้นอะไรมาวุ้น
เดี๋ยว ยักแรกพี่ตัวหนึ่งพี่เดียว
ดึงมาเลย
ดึงเล่น
อือ
บ่คล่องบ่
บ่คล่อง ดึงกับเจ้ามาพร้อมหั่น
ดึงวัดเข้ามาเลย เขาสิเอาจักตัวก็ดึง
ติดอยู่พุ่นบอก
นี่นะนี่นะไฟจวดอยู่นี่นะนี่นะพุ่นพุ่น
โอ้เรียบร้อยพอแล้ว พอแล้ว รอมาปลดเอาตัวพี่ออก
สามตัว นี่ตัวหนึ่ง
นั่น
ปลดก็ได้ไปปลดโคกคนเลย
บ่ถือครับ
เงือก ดึงวืดอยู่นี่นะ
แต่มันอันนั้นเนาะมันพัน
พุ่นละพุ่นละ
โอ้
ดึงไปดึงไปดึงไปพุ่นเอาขึ้น
สองตัว
สองตัวยังวะ
มันจะตายแล้วค่อยๆเฮ็ดไปนะบ่เฝ้าเอาขึ้นในตัวนี้ฮัน ดึงไปปลดพุ่นเลยเออ
โอ้ถึกสองตัวเลย
เอาปลดเอาไปทิศปลดเอามันขึ้นสาวไปสาวไป
ทิศ
3
บ่มีแต่ปลาหมึกนี่แหละ
ปลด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 
ปลดไว้เอาแม่ทิศนี่ตัวนี้เฮ้ย
ปลาบักผู้ไฟจุดจวดอยู่
โอ้ตัวละประมาณ10 โล
เอานี่บักนี่ เอ้ยเอาไปปลดที
แล้วก็ตัวนั้นเอาตัวนั้นตัวอันตัวนี้ปล่อยเอาตัวนี้มันถือบ่คักนี่ปล่อยมันตัวนี้
เออ
เออ
ใดมันบ่อ้วนหั่นนะ
ตัวใดมัน
เอาสองตัวครับพี่น้องครับถึกสามตัว ปล่อยคืนบ่อตัวหนึ่งเนาะ เพิ่นเอาสองตัว
มันสิบ่ได้
ปล่อยไปหน่อย
ไปหาในโลกคู่ทับคุณมา
ก็ได้บุญก็หมู่นี่ได้ปล่อย ได้เลย เอาไหม
จับหางครับ
จะหางจะหางจะเงามาหางมันเฮ้ย จะพวกหางมันนี่นะ
ปล่อยเลย
โอ้ลากขึ้นโคกขึ้นไป
ปล่อย
มันเตะไปบ่
อนาคตถึงลอตเตอรี่เด้อ มันที่เก่าเว้ย
เอ้ามันบ่อยากหนี
มันหลงมัน
4 โล 5 โล
มาตัวละ5 โลต้องมีแหละ
แม่น
5 โลกว่า
ผมว่าบ่ขาดหกอยู่นี่
ใหญ่
เออตัวนี้
เอา
ตัวละ6 โล
ช่าง
นี่นะอยู่ทางอีแมนนี่นะ
เอาลองดู
เอาซะเอาตะแกรงนี่คือดู
ตั้งตะแกรงก่อนจะขีด
แล้วก็เอาม้วนลงใส่
6 ขีด ไว้
ตัวเท่าไหร่
5 ลูก
เกือบ6 โลนะ
เฮ้ย
5 โล 8
หักกันได้ไป6 ขีด
5 โล
ประมาณ5 โล 2
5 โล 2
ตัวนี้ด้วยตัวนั้นดิ
เอาฟ้าวปลดมันสิตาย
โอ้ตัวนี้นักกลัวได้ดิ
มาแล้วเจ้าของ
6 โลกว่า
6 โล 2
6 โล 2 โล
หักไป6 ขีด
เดี๋ยว5 โล 6
5 โล 6